Easy way to learn Thai with Kroo Nun เรียนภาษาไทยง่ายๆกับ Kroo Nun Right now we are at swimming pool สระว่ายน้ำ at Avani อ่าวนาง Beach Resort. Here is a view of from our swimming pool ค่ะ นี่ค่ะสระว่ายน้ำ น้ำอยู่วิวเห็นวิวทะเลนะคะ ที่กระบี่ได้อ่าวนางอ่าวนางนะคะ เดี๋ยว Kroo Nun จะต้อง check out very soon. We have to check out soon. Just want you to see the view here during the time that no tourist. This is
เดี๋ยวไม่มีคนมาสองคนละ
สวัสดีค่ะ ว้าว
ว้าว
ค่ะ
เรา
สระว่ายน้ำสวยมาก นี่ค่ะ นี่เป็นโรงแรมอาวนีอ่าวนางคลิฟบีชรีสอร์ทเราอยู่กันที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็น น้ำไม่ลึกนะ not deep สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันหยุดยาว long weekend after the 23 of no, October is ปิยมหาราช Day ค่ะ And I will go to check out very soon because I already stay here tonight. อยู่ที่นี่2คืนแล้ว โรงแรมมีโปรโมชั่น The hotel have a promotion like travel together with government. ครูอยู่ที่สระว่ายน้ำค่ะ นี่ค่ะ <laughs> มาเที่ยวกับเพื่อนค่ะ เพื่อนอยู่นู่น
ไลฟ์แล้วเหรอ
ไลฟ์แล้วค่ะ ตอนนี้คืออากาศดีมากเลย แต่ว่าร้อนมาก คิดว่าจะดำ Will get dark <laughs> ดำดำแล้วค่ะ
ดักกิน
คือจะดำแน่นอน will get dark for sure ก็ตอนนี้คือสถานการณ์ยังไม่ปกตินะ แต่ situation not normal ก็ไม่ค่อยมี tourist much, not much นักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ค่อยมี แต่ว่าเรามาเที่ยวเพราะว่าเรามีโปรโมชั่น Thai travel together with government. If without promotion, I think it's very hard for us to stay in this hotel
เราจนค่ะเราไม่มีตังค์
ค่ะ So we quite like help the government and the people in the country to boost the economic นะคะ
เขา มาแล้วเขาก็ไปกันหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะ check out late นิดนึง เพราะว่าเราขอเขา check out late. We ask them to check out a little bit late ค่ะ ก็นี่ค่ะ ดูดี สวยเนาะ เป็นวิวจากสระว่ายน้ำค่ะ มันไม่ได้อยู่ it's not exactly in อ่าวนาง not in the main beach, but I think you can see the view there. It's one of the recommends swimming pool area for this hotel. I think if you like the view point, it's worth it to stay in this hotel for one or two nights. แล้วก็ facility is quite good. They have the bath tub มีอ่างอาบน้ำที่ระเบียง some room, okay, you can see there. นี่เป็นอ่างอาบน้ำค่ะ มันก็เป็นวิวนะคะ ก็สวยดีค่ะ มันก็ครูอยู่ที่อ่าวนางค่ะ เดี๋ยวจะ check out แล้วแล้วเราจะไปไร่เลกัน We gonna go to ไร่เล beach สวัสดีทุกๆคนนะคะ นี่คือวิววิวสวยมาก เหมือนเพื่อน enjoy มาก สนุกไหม <laughs> นี่เราว่ายกันมา เราว่ายน้ำกันมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้ว <laughs> นี่เราว่ายน้ำ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะต้อง check out ละ We gonna check out very soon นะคะ เพราะว่ามันก็เกือบเกือบบ่ายละเนาะ
อืม
เราต้องไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปเช็คเอาท์ไปที่ไร่เล Beach We gonna take the boat at the ชื่ออะไรนะ หาดน้ำเมา หาดน้ำเมา beach แล้วก็ไปที่นู่นนะคะ So the word swimming pool in Thai we say สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำโอเคสระว่ายน้ำแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำเกลือ Probably it's a salt water, it's not chlorine น่าจะเป็นน้ำเกลือค่ะ คุณลอเรนสวัสดีค่ะ ก็ I think if you have time one two night before you go to Railay, this hotel is quite good for the deal that I got. I pay only like 900 baht for the promotion of the government. How its normal pricing is like 1,800 or more than that. It's not during this time. Okay. So เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันนิดหน่อย a little bit more ไปว่ายน้ำแล้วก็น้ำ water น้ำเค็ม salt water แล้วก็อาบน้ำ shower นะคะ Yeah, it was nice deals, 900 a little bit with the tax, not more than 1,000 baht with this hotel and include breakfast รวมอาหารเช้านะคะ โรงแรมรวมอาหารเช้า อันนี้น้ำเกลือค่ะ It's not น้ำทะเลค่ะ น้ำเกลือ It's salt น้ำเกลือเป็นไม่ใช่ chlorine นะคะ I think นะ I'm not sure ก็เดี๋ยวเราจะหยุดไลฟ์ละค่ะ เพื่อที่จะไปอาบน้ำ in order to go shower วิวสวยเนาะมี you can see ภูเขา mountain เป็นวิว mountain view ภูเขา แล้วก็อันนั้นก็คือเนาะทะเล แล้วก็เกาะ island ไม่มีคนเลยเห็นไหม no chlorine ค่ะ ใช่ นี่ค่ะ น้ำก็โอเคนะ มา relax ว่ายน้ำ1ชั่วโมงอ๋อ you buy the one day trip for เกาะ PP or for island I think is also good deal to stay in this hotel, no need to be in Railay, but Railay I will check it out what it look like. Yeah, gorgeous view วิววิววิวดีมากวิวสวยมาก นี่คือเพื่อนกำลัง enjoy กับอะไร <laughs> มีนวดด้วยค่ะ We got the private massage ค่ะ นวด นวดจากน้ำ
มันเจ็บอ่ะ
เจ็บเหรอ Is it hurt?
เป็นสากๆอ่ะแล้วมันเจ็บ
<laughs> อันนี้คือ
แต่แบบ
เออ มันเป็นทราย It's a sand นี่คือเราเล่นอะไรกัน
แต่มันก็
นี่คืออะไร
ไม่รู้อ่ะน้ำ
เราขึ้นตรงไหนอ่ะ
เนี่ยปีนขึ้นมา
<laughs>
มันมีที่เหยียบ
โห
step ตรงนี้เปล่า
อ่ะถือให้หน่อย เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
จะปีนขึ้น
ตรงนั้นขึ้นได้ไหมมันมี step ขึ้นไหมตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
เออ
มีทรายอ่ะ
ฮะใช่มันสาก ต้องค่อยๆนอนนะเจ็บ <laughs> อย่าพยายามจะทำอะไร
โอ๊ย โอ๊ยไม่ต้องไลฟ์แล้วเอาดิเอา
จะอะไร จะเจ็บ
ค่ะ ก็ มันมีนวดด้วยอ่ะ เนี่ย
แล้วคือการนวด
โอ๊ย มันเป็น massage อ่ะ It's like a massage แต่ว่า the texture the surface is like a sand มันเป็นทรายอ่ะ แล้วก็แบบ ใช่แล้วก็มีแดด have a sun เออ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ อาบแดดกัน a little bit sunbath นิดหน่อย to get more darker ให้มันดำขึ้น เพราะว่า Kroo Nun ชอบดำมาก <laughs> ตอนนี้คือร้อนมาก
ร้อน
โอเคค่ะ So we gonna say goodbye to you. <laughs> Oh my god. โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว Cannot get wake up. โอเค โอเคค่ะ So <laughs> it's so fun. Okay, we gonna goodbye for you now, and I gonna enjoy the water here a little bit more ค่ะ สวัสดีค่ะ See you again in the next live lesson นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
See you. Take care ค่ะ
บาย